สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้พี่น้องกินข้าวอีกแล้วพี่น้อง ข้าวแลงแล้ว มื้อนี้ลาบเทาพี่น้องมา โอ้ย พริกหน่วยใส่นะครับ เพิ่นมาครับ บ่ได้ใส่ครับ ใส่เป็นหน่วยเป็นหน่วยเลย จวบเป็นจวบพี่น้อง มีใส่ปลาร้าถั่วพี่น้อง ผมมาแกะได้ไหมครับ ถั่วปี โอ้ หาอยู่ใส่เฮาเนาะบาดนี้ กินแนวไหนเป็นแนวนั้นพี่น้อง ใส่บักเขือบักแข้งเนาะ เครื่องมันพี่น้อง มือพี่น้อง อย่าขึ้นน้ำหนอ อย่าไปสนยอดบอกยอดวิวครับ ติดอะไรกับที่ผมนะครับ ไปมาติดยืนยันเอกสารมา แล้วเขาอีสานบ้านเฮาพี่น้อง แบบบ้านๆ น้ำแตกโปะแล้ว แล้วอยู่นี่เขาใส่หน่อยครับ หามาใส่อีกครับ ไอ้บักเขือบักแข้ง ใส่หอยขมครับ ดอกหอมเนี่ยพี่น้อง โอ้ งามบ่พี่น้อง เอาอยู่พี่น้อง ว่ามันจะแก่ ตัวใหญ่หลาย ใส่พริกเข้าไปพี่น้อง ฮ้อนวืดๆ เลย ครับ ผมแตกโป๊ะๆ หอมเนี่ยเอาไปลวกไปผัดพี่น้อง ดอกหอมเนี่ย ไปแกง อยากให้กินมัน กินพี่น้อง โอ้ย ใส่มาหน่อยพี่น้อง คักขนาด เบิดแล้วพี่น้อง ตรงไหนก็ผมขอโทษขออภัยพี่น้อง กับกิริยาท่าทางนะครับ ในการกินบ่สุภาพกันนะครับ แล้วก็มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บมาสู่พี่น้องกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ อบไก่ในหม้อเด้อ อบไว้ลูก อบ